สวัสดีครับ วันนี้มาสอนลูกถ่ายรูป โอเคนะครับ ถ่ายรูปอนุสาวรีย์รอหนึ่งรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ถือ handheld ก่อนลูกใช้ mode AV mode ครับ
Av mode สักครู่ครับ
เข้าไปที่ AV ยัง
เข้า AV แล้วครับ
AV แล้วก็ขอ เอฟ สิบหก นะครับ
F สิบหก
เอฟ สิบหก
สิบหกแล้วครับ
ขอ ไอ เอส โอ ไหลเลย ไอ เอส โอ Auto เลยครับ
Auto โอเค
โอเคครับ ลองถ่ายด้วยมือดูครับ ถ่ายดูอนุสาวรีย์รอหนึ่ง เดี๋ยวลองวางเฟรมให้ป๋าดูก่อนที
เออซูมอย่างนี้
ไม่ต้องซูม ไม่ต้องซูม ให้วายก่อน
ยกไปหมด
โอเค ซูมไปอีกนิดนึง เออได้ได้แล้วได้แล้ว โอเค ยกสูงขึ้นอีกนิดนึง อ๋อยกสูง
อย่างนี้เหรอ
อ่า ลงมาอีกนิดนึง ให้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนเส้นขอบฟ้า โอเคไหมครับ เนี่ยเส้นขอบฟ้า
อ๋อ
ให้เหมือนจุดตัดเก้าช่องอ่ะ
อ๋อโอเค
อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วโฟกัสที่ เอ่อ
ตรงนั้น
ตัว เอ่อ โฟกัสที่อนุสาวรีย์ โฟกัสที่อนุสาวรีย์ ลองกดดูได้ speed เท่าไหร่ ลองกดไปครึ่งหนึ่งสิ ได้ speed เท่าไหร่ หนึ่งต่อยี่สิบห้านะครับ
หนึ่งตัว
อ่า ลองถ่ายดู ไอ เอส โอ ที่ โอ้หมื่นสองพันนะครับ คราวนี้เอา speed เอ่อ ลอง ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยดู โอเค ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ลองวัดแสงดูได้ speed เท่าไหร่
เอ่อ
speed
ไปนะ
สามวิกว่าใช่ไหม เอาลองถ่ายดูครับ
สามวิสอง
อืม ภาพมาเป็นไง ดูภาพ สั่นไหม
อ่ะ
ขอวัดแสง under ลงมาสักสองส่วนสาม stop
สองลงมาใช่ไหม
ใช่ ให้ลงสองส่วนสามพอ
สองสองตรงไหน
โอเค ประมาณนั้นอ่ะ เออไม่ไม่ไม่อันนั้นมันหนึ่งกว่าแล้วลูก
อ๋อ
อืมนั่นแหละเออสองส่วนสามโอเคนะ เอาลองถ่ายดู ได้ speed เท่าไหร่
เอ่อสองวิ
สองวิเอาลองถ่ายดูด้วยมือ
ห้า
มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะถ่ายด้วยมือแล้วมันจะนิ่งได้นะ เดี๋ยวใช้ขาตั้งกล้องแล้วกันอ่ะ
โอเคเขาตั้งกล้อง
หาที่วางดีๆจ้ะ เดี๋ยวขอ set up ขาตั้งกล้องแป๊บนะครับ อันนี้จะให้ลูกดีไซน์ภาพเองนะหรือว่าป๋าขอให้เส้น เอ่อ เนี่ยฉัตรเนี่ย อยู่ที่หนึ่งส่วนสามของเฟรมอ่ะ มันเหมือนจุดเหมือนเส้นขอบฟ้าจุดตัดเข้าช่องอะครับ
โอเคไม่เข้าใจ
โอ้ เข้าใจเถอะ อ่าดู อ่ะ ไม่เข้าใจใช่ไหม ให้ดูนี้
อือฮึ
นี่ อันนี้เส้นนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ให้อยู่งี้
อือฮึ
อยู่งี้
อ๋อให้เส้นตรง
อยู่งี้ นี่เส้นนี้อยู่งี้ อยู่งี้ มันจะไปได้ มันจะได้ โอเคไหมครับ
มันจะตรงโอเคครับ
นี่คือเส้น เส้นที่เราวางไว้ สิ่งนี้เขาเรียกเส้นจุดตัดเข้าช่องอ่ะ อันนี้มันตรงกลางไปใช่ไหม นี่มันตรงกลางไปลูกเอาขึ้นไปอีกเอาเอาจอขึ้น
ยังไง หมายถึง
ไม่สิ ไม่ก็ดูเฟรมสิ ขึ้นอีก ไม่ไม่นั่นมันลงไงขึ้นอีก
อืม
ขึ้นอีกคราวนี้ขอขอเส้นนี้ตรงๆอ่ะเส้นนี้มันเอียงเห็นไหม
อืมครับ เอ่อลดแป๊บหนึ่ง
ไม่เอียงทำอย่างนี้
เออลด
อืม อ่ะทำไมมา
เดี๋ยวจะดับ
โอเคแป๊บนึงอ่าลองดู
เหมือนตรงนี้
งั้นไม่เท่ากันหรอกลูกอ่ะลองดู
ไม่ตรงนี้ต้องต่ำลงอันนี้
อ่ะลองลองดูลองดูลูกเป็นคนจัดการเลยให้ลูกเป็นคนบริหารเลย
อือฮึ
แต่ขอให้เส้นเนี่ยมันขอให้เส้นเนี่ยมันตรงตรงดิกเลย
อืม ตอนนี้
อ่าลองดูแล้วก็โฟกัสที่ โฟกัสที่อนุสาวรีย์รอหนึ่งเสร็จแล้ว
อนุสาวรีย์ ลองโฟกัส
ลอง ป๋าดูแสง ลองลบ อันนี้มันลบนี้ใช่ไหม
อืม
ลองชดเชยลงมาสักลบลบอีกดิลบหนึ่งกว่าอีกดิ
ลบหนึ่ง
อ่าโอเคน่าจะได้แล้ว อ่าลองถ่ายเลยครับนี่ได้กี่วินี่ได้สองวินะ
เอ่อสองวิไป
อ่าโอเค
เช็คภาพครับ
อืมเช็คภาพแล้วสี สีไม่ตรงอ่ะ สีไม่ตรงกับที่ตาเราเห็นใช่ไหม
ใช่
ลูกใช้ daylight เลย ไอ เอส โอ daylight เลยไอ้ white balance daylight
ไหนตรงไหน
ไปที่ Q กด Q
รอก่อนเออเดี๋ยวหนึ่ง คิว
อ่าไป
ตรงไหนต่อ
white balance อ่ะ white balance ไม่ต้อง auto เป็น daylight ไปเลย
นี่นะอันนี้นะเดี๋ยวมันติดมันติด
อ่า
เออ
daylight เลย daylight พระอาทิตย์
เออไหนวะ
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
เดี๋ยวอ่ะ ฟึบ
โอเค
เดย์ไลท์
ดูสีที่ตรงตามที่ตาเรามองเห็นยัง
เออ
ตรงยัง ใกล้เคียงนะ
เออ ใกล้เคียงนะครับ
เอาลองถ่ายดู
ใกล้เคียง
เดี๋ยวดู พอสองวิมันจะเป็นเส้นเลยรถวิ่งมาจะเป็นเส้น ที่เรา รอรถหน่อยก็ได้จริงๆรอรถวิ่งมานะเราจะได้เส้น เส้นของไฟเลยนะแป๊บนึงนะครับ ทีนี้เรากดตอนรถมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาแล้ว เร็ว
แค่นี่นะ
อืมได้ไหม
เช็คก่อน
ได้ได้เส้นไหม
เป็นไฟเป็นเส้นไฟนี่
เนี่ยได้เส้นยาวไหม ยาวไหม
ตึ้งได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าเขาเริ่มตรงนี้เดี๋ยว
เอออยากได้สีแดงอ่ะมัน ต้องรอไฟท้ายอ่ะ
ต้องมาลด กดท้ายหน่อยอยากลองเล่นหน่อย
โอ้ลูกไม่เห็นลูกหรอก
อืมนี่แบบสั่นๆหน่อยสั่นๆนะสั่นๆได้ยัง
อืม มันเป็นปีศาจอะดิ
ไหน
ดูรูปอ่ะ อืม
อ๋อนี่แบบ
หลอน
ถ่ายภาพติด
จิตวิญญาณ
นี่ได้ได้ได้เส้นอยู่ได้เส้นอยู่
เส้นไหมยาวไหม
ได้
เดี๋ยวรอลูกรอรถอีกอีกคันหนึ่ง
รอมัน
อันนี้ถ่ายที่ เอฟ สิบหก นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ ร้อยนะครับ speed ช่างมัน speed ให้ไหลเลย เพราะใช้ AV mode เดี๋ยวรอกำลังรอรถเพื่อที่จะเอาเส้นไฟ ลูกจะเอายาวแค่ไหน
ตอน
อันนี้สองวิมันก็ยาวอยู่นะ ได้ได้ยาวอยู่นะ เส้นไฟ มันลงมาแล้ว กดเลยกดเลย อ้าว มาอีกคันแล้ว ได้ยาวไหม
มันสั่น เดี๋ยว ตรงนี้มันไม่แน่น ล็อกก่อน
มันสั่นไม่ได้เลย เพราะว่า speed เราต่ำมาก speed เราสองวิ
เดี๋ยวรอรถมาอีก
เออรถเยอะๆหน่อยอ่ะ มาหลายคันแล้วเนี่ย นี่ไง เอายัง
ใครจะเจ็บหน่อยมันลางอ่ะ
ได้ไหม มันไม่สุด โอเค เนี่ยว่าถ้าแสงเป็นนี้เราใช้ daylight แสงมันก็จะอม อมเหลืองๆให้เราแบบใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็น
เช็ค
ทีนี้ ลองตั้งเป็นค่า K บ้างดีกว่า
เดี๋ยวดู
white balance เป็น K ให้ตาหน่อย
ไว้ balance
ไป K เลย
ไหน
เลื่อนไปสุดเลย K โอ้เอ่อ daylight มันห้าพันห้าใช่ไหมเอาที่ห้าพันนี้
ไหนตรงไหนห้าพัน
ลูกอ่านดูดิเนี่ย select temperature นี่ อืม
ห้าพัน
ไปที่ไปที่ห้าพัน ห้าพันน่าจะโอเคนะ เอาลองดูสีมันจะอม จะไม่ไม่เหลืองขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
อืม นั่นมันจะไม่เหลืองมาก เราเอา เคสักห้าพัน
สองวิโอเค
รอรถก็ได้ ไม่ต้องรอก็ได้
เดี๋ยวลองถ่ายก่อน
อ่า
เช็ค
สอง
เช็คภาพ
เอาดู เออ ไม่เหลือง เหลืองก็เหลืองน้อยกว่านั่นไหม เหลืองน้อยกว่าไอ เหลืองน้อยกว่าห้าพันห้านะ
เอ๊ะสี่พัน
ลองสี่พันเก้าดูสิ
อันนี้ห้าพันนะ
ใช่ ลองสี่พันเก้าดีกว่า เพราะว่าสีน่าจะ น่าจะตรงกว่า อันนี้มันเหลืองเหลืองไปนิดนึง
อมเหลืองไปหน่อย
อืม ลอง สี่พันเก้า ผมผมสี่พันเจ็ดเลยดีกว่า เห็น เห็น เห็นชัดเลยเพราะว่าสี่พันเจ็ดน่าจะได้แล้ว
เจ็ดนะ
โอเค
โอเคใช้ได้อยู่
ลองค่า K ที่สี่พันเจ็ด under สอง อันนี้ under หนึ่งกับอีกเศษหนึ่งส่วนสาม stop โอเค เอฟสิบหก
เดี๋ยว
ไอ เอส โอ ร้อย แล้วก็ speed ที่สองวิอ่าช้าๆ
เดี๋ยวแป๊บนะ
ลูกกดช้าๆหน่อยนะ เพราะว่ามันดิ้น ลูกต้องอย่าให้อย่าให้กล้องดิ้นนะ
โอเคภาพ
โอเคนะครับ
กลายเป็นเส้นดี
ได้ภาพเป็นไงขึ้นแล้วก็สีสีตรงตามที่ตาเรามากขึ้นนะ
อือฮึค่อนข้างตรงเลย
โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ถ่ายภาพง่ายนิดเดียวนะครับ แต่ว่าขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ
บ๊ายบาย เพื่อ